Land for Loan ไขว้ทุกเคส จบทุกดีลไม่ว่าลูกค้าจะเปรียบเทียบดีลกับกี่เจ้าเอาเลยค่ะช้อปปิ้งให้เสร็จเลยนะคะ เพราะเรามั่นใจว่าที่ Land for Loan นั้นลูกค้าจะได้ดีลที่ดีที่สุด แถมไม่พอนะคะ ยังอาจจะได้ดีลที่ดีกว่าเสมอด้วย ถ้าเลือกที่ Land for Loan แล้ว ลูกค้าจะยังมั่นใจได้ว่าลูกค้าสามารถต่อสัญญาได้แน่นอน ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ ของเรานะคะไม่ใช่แค่โฆษณาค่ะ เพราะการันตีด้วยลูกค้าที่ทำธุรกรรมกับเราแล้วมากกว่า 1,000 ราย ตรวจสอบได้ว่าทำเคสมาแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่โฆษณาเคลมนะคะทำจริงจบจริงนะคะ การันตีได้ว่าต่อสัญญาได้ทุกเคส แถมไม่มีนโยบายยึดทรัพย์ เน้นช่วยไม่เน้นยึด นอกจากการทำธุรกรรมกับที่ Land for Loan จะดีแล้วในเรื่องของการทำขายฝาก ว่าถูกต้องตามกฎหมาย ดอกเบี้ยเป็นธรรมที่ Land for Loan ของเรานั้นยังช่วยให้ลูกค้าทุกคนนะคะ สามารถขายบ้านได้ด้วย เพราะหลายคนนะคะ อาจจะอยากขายบ้านเพื่อมาปิดหนี้ ทางเรานะคะมีแผนกขายบ้านที่ Land for Loan ของเรานะคะ มี sub agent agent ที่คอยช่วยขายบ้านให้กับลูกค้า เครือข่ายนายหน้ากว่า 4,000 คน เหล่านี้มาจากไหนก็มาจากการที่แพรินนะคะ สอนนักเรียนเรื่องของการทำนายหน้าขายบ้านค่ะ รองรับทั่วไทยนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยขายบ้านแน่นอน เคสที่เราทำขายไปล่าสุดเนี่ยปิดการขายได้ภายใน 7 วันเท่านั้นค่ะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะเป็นกังวลเรื่องของงานขายฝากหรืองานขายก็ตาม เลือกที่ Land for Loan นั้น มั่นใจได้ว่าช่วยให้ลูกค้าทุกคนนะคะ เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เป็นธรรมได้ดีลที่ดีที่สุด แถมช่วยขายบ้านด้วยค่ะ เพราะที่ Land for Loan จบที่นี่ดีที่สุด